สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนวันนี้พบกับครูประสิทธิ์ชัยศิริในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวันนี้จะนำเสนอเรื่องภัยพิบัติและการจัดการภัยพิบัติทวีปเอเชียทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย หนึ่งครับ หนึ่ง แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของแผ่นดิน หนึ่งจุดหนึ่ง สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนตัวอย่างฉับพลันของแผ่นเปลือกโลกซึ่งในทวีปเอเชียทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียมีรอยเลื่อนขนาดใหญ่พาดผ่านที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟซึ่งพาดผ่านประเทศต่างๆเช่นญี่ปุ่นจีนไต้หวันอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นิวซีแลนด์และประเทศในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิก หนึ่งจุดสอง ผลกระทบและความเสียหายจากแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวก่อให้เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตทรัพย์สินและสิ่งปลูกสร้างต่างๆเสียหายจำนวนมากนะครับและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ หนึ่งจุดสาม แนวทางการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนเมื่อเกิดแผ่นดินไหว เครื่องมือที่ใช้วัดการสั่นสะเทือนของผิวโลกเรียกว่าไซโมมิเตอร์บันทึกข้อมูลทางสถิติเพื่อศึกษาการเกิดแผ่นดินไหวในอนาคต การปฏิบัติตนเมื่อเกิดแผ่นดินไหวขณะอยู่บ้านให้วิ่งไปอยู่ในบริเวณที่มีพื้นที่กว้างควรอยู่ห่างจากบริเวณที่มีกระจกหรือกำแพงถ้าเกิดขณะอยู่ใกล้ชายฝั่งห้ามอยู่ใกล้ชายฝั่งและวิ่ง ไปอยู่ที่พื้นที่ที่สูงที่สุดนะครับ สอง สึนามิ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติในลักษณะของระลอกคลื่นที่เกิดจากการที่น้ำเคลื่อนย้ายถ่ายเทจากบริเวณหนึ่งไปสู่บริเวณหนึ่งอย่างรวดเร็ว สองจุดหนึ่ง สาเหตุของการเกิดสึนามิ สึนามิเกิดจากแผ่นดินไหวแผ่นดินถล่มภูเขาไฟปะทุ หรืออุกกาบาตพุ่งชนทำให้น้ำเกิดจากการเคลื่อนตัวเพื่อปรับระดับให้เข้าสู่จุดสมดุลและก่อให้เกิดสึนามิ ทวีปเอเชียทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียเป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเลและมหาสมุทรอีกทั้งอยู่ในแนวรอยเคลื่อน ส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรบ่อยครั้ง ซึ่งทำให้เกิดขึ้นสึนามิตามมา สองจุดสอง ผลกระทบและความเสียหายจากสึนามิ สึนามิทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ความเสียหายด้านเศรษฐกิจความเสียหายทางด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่และระบบสาธารณูปโภค สองจุดสาม แนวทางการเฝ้าระวังและการปฏิบัติตนเมื่อเกิดสึนามิ ประเทศต่างๆที่มีพื้นที่ติดกับมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกได้มีการร่วมมือในการติดตั้งทุ่นเตือนภัยสึนามิไว้กลางทะเลเพื่อตรวจจับความสูงของคลื่นสึนามิในทะเลหากเกิดสึนามิทุ่นเตือนภัยจะแจ้งสัญญาณกลับมาแจ้งเตือนแต่ ประชาชนที่ศูนย์เฝ้าระวังนะครับ การปฏิบัติตนเมื่อได้รับสัญญาณเตือนภัยควรเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปอยู่บริเวณที่สูงและอยู่ห่างจากชายฝั่งให้มากที่สุด สาม ภูเขาไฟปะทุ เป็นภัยพิบัติจากภูเขาไฟที่มีการปะทุของหินหนืด มักพบที่เปลือกโลกไม่มั่นคง สามจุดหนึ่ง สาเหตุของการเกิดภูเขาไฟปะทุ ภูเขาไฟปะทุ เกิดจากการที่หินหนืดใต้พื้นผิวโลกแทรกดันขึ้นมาตามรอยแยก หรือปล่องภูเขาไฟ ในทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย และโอเชียเนีย มักเกิดบริเวณที่เรียกว่าแนววงแหวนภูเขาไฟ สามจุดสอง ผลกระทบและความเสียหายจากภูเขาไฟปะทุ การปะทุของภูเขาไฟเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องจากมีลาวาไหลออกมาจากปล่องภูเขาไฟ นอกจากนี้ยังมีเถ้าภูเขาไฟ เขม่าวควัน และแก๊สที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต สามจุดสาม แนวทางการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนเมื่อเกิดภูเขาไฟปะทุ ภูเขาไฟปะทุสามารถป้องกันและเตือนภัยได้ก่อนเกิดเหตุ เนื่องจากมีสัญญาณที่เตือนภัยล่วงหน้าโดยธรรมชาติ เช่น แผ่นดินรอบภูเขาไฟมีการสั่นไหว เกิดควันไฟจำนวนมากขึ้นที่ปากปล่องภูเขาไฟ การปฏิบัติตนเมื่อเกิดภูเขาไฟปะทุ ให้ใส่หน้ากากอนามัย แว่นตา สวมเสื้อคลุม ถุงมือเพื่อป้องกันเถ้าภูเขาไฟ และไม่ควรหลบอยู่ในอาคารสิ่งก่อสร้าง สำหรับวันนี้ ภัยพิบัติธรรมชาติตอนที่หนึ่งก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ